คนเราชอบเหมารวมกันและกันอยู่เสมอ ไม่ว่าใครก็ชอบทำกันทั้งนั้น Baby Boomer คน Gen X คน Gen Z และในเชิงจิตวิทยาเองก็มีนะ เช่นคนออทิสติก คนหลงตัวเอง บุคลิกภาพที่ผิดปกติ คำพูดเหล่านี้มักจะถูกใช้ในกรณีที่จริงจัง แต่ว่าพวกเราเองก็ชอบใช้การเหมารวมกันอยู่ดี โดยเฉพาะกับเหล่าผู้คนที่เรามักไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ และอีกคำที่เราชอบเหมารวมกันก็คือ toxic หรือสภาวะเป็นพิษ ซึ่งมันสามารถพูดถึงพ่อแม่ที่เป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เพื่อนที่เป็นพิษ สัตว์เลี้ยงที่เป็นพิษก็ได้ หรือบางทีเป็นพนักงานส่งของที่เป็นพิษก็มีนะ คำว่าเป็นพิษหรือ toxic บ่งชี้ได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ กับบางคน บางสิ่ง หรือบางสถานการณ์ ที่มันเหมือนกับการที่เราถูกวางยาเลย มันจะบั่นทอนอารมณ์ของคุณ มันจะทำให้คุณโกรธ เศร้าและหวาดกลัว คนเราสามารถแผ่พลังงานด้านลบออกมาได้ แต่คนที่เป็นพิษจริงๆนั้นจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่า คุณคิดว่ายังไง มันคงไม่มีใครที่จะเป็นพิษได้โดยเนื้อแท้ของพวกเขาหรอกนะ แต่สิ่งที่เรามีพวกเราทุกคนเลยนะ คือปีศาจและเงาในจิตใจ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ และบางคนอาจจะมีปีศาจที่โดดเด่นกว่าปกติ พฤติกรรมด้านลบของบุคคลเหล่านี้ จะถูกเข้าใจว่ามันคือสภาวะเป็นพิษ และถ้าเราจะต้องรับมือกับคนประเภทนี้ เราจะทำยังไง 1. เดินหนีออกไป การเดินหนีออกไปจากใครบางคนอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดูง่ายที่สุด เมื่อคุณมองไม่เห็นหนทางอื่น ที่จะไม่ให้อิทธิพลนั้นส่งผลถึงตัวคุณอีกต่อไป เพราะคนคนนั้นอาจเป็นคนที่รุนแรง หรือเจ้าเล่ห์แบบสุดๆ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ อันตรายต่อเราแบบสุดๆนั่นเอง แต่มันจะต้องใช้ทักษะที่ดีมากๆ ถึงจะรับมือกับคนที่เหมือนกับถูกปีศาจเข้าครอบงำอยู่ได้ และนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณเองก็ไม่สามารถเตรียมตัวกับมันได้อย่างแน่นอน และมันก็ไม่แปลก เพราะทุกๆคนไม่ได้เป็นนักปราชญ์ การเดินหนีออกไปแสดงให้เห็นถึงเอกราชของตัวเราเอง ว่าจะไม่ทนกับพฤติกรรมแบบนี้อีกต่อไป แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือ เราได้รับผลกระทบเมื่อเราเจอคนแบบนี้ มันดีก็จริงที่เราอยู่ห่างจากคนคนนั้น เพราะมันจะแย่กว่า ถ้าเราไม่ทำ การเดินหนีออกไปสามารถเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับคนยากๆ ให้ออกไปจากสายตา ออกไปจากชีวิต ออกไปจากจิตใจ แต่อย่างไรก็ตาม การเดินหนีออกไปก็อาจไม่ใช่เป็นตัวเลือกเสมอไป บางครั้งเราก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับคนแบบนี้ได้ทุกๆวัน เพราะว่ามันสามารถเป็นได้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน คนสนิท คนรัก หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า แต่ถ้าเราไม่มีทางเลือกที่จะเดินหนีออกไป เราจะทำยังไง 2. อย่าไปแยแสเลย การเฉยเมยคือพลังที่แท้จริงที่จะให้สติและปัญญาไม่หวั่นไหวโดยปัจจัยภายนอก เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกที่มันทำร้ายเรา แต่เป็นจุดยืนของเราต่างหาก จุดยืนของเราต่อเหตุการณ์นั้นๆ การไม่ไปแยแสสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือเกลียดไปเลย มันพูดง่ายมากกว่าทำ มันเป็นวิธีที่ไม่ง่าย แต่รู้ไหมครับว่าปัญหากับคนในชีวิตของคุณ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นภายในจิตใจของคุณ คุณจะคิดไปตลอดว่า คุณจะจินตนาการอยู่ในหัวและคิดเสมอ คุณถกเถียงกับใครก็ไม่รู้ตอนอาบน้ำ คุณทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานในขณะที่คุณนั่งรถโดยสารคนเดียว คุณมีปัญหากับครอบครัวระหว่างกำลังกินข้าวเงียบๆ ประสบการณ์เชิงลบทั้งหมดเหล่านี้เป็นผลมาจากความคิดที่น่ารำคาญของตัวคุณเอง และพอคุณเจอกับคนเหล่านี้ขึ้นมาจริงๆ มันเหมือนกับว่า คุณมีปัญหากับพวกเขามาอยู่แล้วตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงมันเป็นจิตใจของคุณต่างหากที่สร้างปัญหานี้ให้กับคุณ มันเลยง่ายกว่าที่จะเฉยเมยกับสิ่งแย่ๆ และการไม่สนใจจริงๆ ก็คือไม่ต้องไปคิดถึงพวกเขา แยกคนเหล่านั้นหรือสิ่งเหล่านั้นออกไป แม้พวกเขาจะอยู่ตรงนี้ และการที่จะทำอย่างนั้นได้ มันคือการใช้ชีวิตกับปัจจุบัน มีสมาธิกับปัจจุบัน พฤติกรรมเชิงลบของคนอื่นจะมีผลกระทบกับคุณน้อยมาก เพราะคุณไม่ได้คิดถึงมันเลย แม้พวกเขาจะอยู่ตรงหน้าของคุณก็ตาม สิ่งที่พวกเขาพูดและทำจะเข้าหูซ้าย ทะลุหูขวาคุณออกไป เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นพลังด้านบวกได้นะ โดยการมองว่าคนเหล่านี้เป็นดั่งครู ที่ให้โอกาสเราในการฝึกการสงบนิ่ง ไม่สนใจและไม่แยแส 3. มองให้เห็นถึงธรรมชาติในสิ่งที่มันเป็น คุณเคยได้ยินนิทานสั้นๆเรื่องนี้หรือเปล่าว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งรู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากๆ เมื่อสิ่งต่างๆในแผ่นดินนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี และจะเศร้าแบบสุดๆ เมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปในทางที่ไม่ดี อารมณ์ของเขาผูกอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปมาของเขา เมื่อมีความสุข พระราชาจะจัดงานเลี้ยงรื่นเริงในวัง ยามเศร้าโศกเขาจะเก็บตัวอยู่ในห้องของตัวเอง และเครียด เขาเลยมีไอเดียว่าขอให้คนที่ฉลาดที่สุดในแผ่นดินสร้างแหวนวิเศษขึ้นมา ที่จะสามารถทำให้พระราชานั้นมีความสุขได้ แม้จะเป็นในยามเศร้าก็ตาม เมื่อพระราชาได้แหวนมา แหวนวงนั้นมันถูกสลักด้วยประโยคที่ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันก็ใช้ได้ผลดีมากๆ เพราะในเวลาที่ยากลำบากนั้น มันจะคอยเตือนใจพระราชาได้ว่า สิ่งร้ายๆเหล่านั้นมันจะผ่านพ้นไป และจักรวาลนั้นเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอด ไม่เพียงแต่เขาจะรู้สึกดีขึ้นในช่วงเวลาที่เลวร้าย แต่ยังรู้สึกมีความสุขน้อยลงในช่วงเวลาที่ดีด้วยเช่นกัน ความอิ่มอกอิ่มเอมใจที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป จะทำให้ทรัพยากรที่มีไม่มักสูญเปล่าไปกับการจัดงานเลี้ยง และคอยเตือนสติอยู่เสมอว่า มองให้เห็นถึงธรรมชาติในสิ่งที่มันเป็น มันจะทำให้คุณโล่งอกไปได้มากขึ้นเลยล่ะ และกลับมาในโลกความเป็นจริง เราอาจถูกรบกวนโดยใครบางคน แต่เขาจะไม่อยู่กับเราไปตลอด เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งนั้นไม่สามารถคงอยู่ไปได้ตลอดกาล มันจะง่ายกับเราที่สุดในการมองชีวิตตัวเอง ว่าสิ่งดีๆ และสิ่งแย่ๆนั้น มันจะมาแล้วก็จากเราไป ไม่ต่างอะไรกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านเราไปเลย เราจะได้ไม่ดีใจจนเกินไป เมื่อคนคนนั้นผ่านไปแล้ว เราก็จะไม่หงุดหงิดจนเกินไป เมื่อคนคนนั้นอยู่รอบๆเรา เราแค่เจอกับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งเหมือนกับทุกๆอย่าง มันก็จะหายไป การตระหนักถึงเรื่องนี้ จะทำให้คุณไม่ถูกขังอยู่ในช่วงของอารมณ์แย่ๆของคุณ ที่มันเป็นภาพลวงตาที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง และสี่วิธีนี้คือวิธีที่ยากที่สุด แต่ถ้าคุณทำได้ มันจะเป็นทางออกที่เปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล นั่นก็คือความเมตตากรุณา ถ้าเราสามารถที่จะรับมือได้โดยไม่รู้ร้อน เมื่อกำลังเผชิญหน้ากับพฤติกรรมด้านลบ เราสามารถที่จะรับมือด้วยความเมตตากรุณาของเราได้ รากฐานของความเมตตาที่แท้จริง คือความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจผู้อื่น เมื่อเราสามารถเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ เราจะเข้าใจว่าพวกเขาทุกข์ทรมานกับพลังด้านลบของตัวเองอย่างมาก คุณคิดว่าใครกันที่จะได้รับผลกระทบจากสิ่งแย่ๆเหล่านี้มากกว่า คุณเหรอ หรือว่าคนที่จะต้องใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง การที่คุณรู้ว่าพวกเขากำลังทุกข์ อาจจะมอบพลังอำนาจที่คุณรับมือกับสิ่งที่พวกเขาทำด้วยความเมตตาได้ เมื่อคุณเมตตากับพวกเขา และแสดงให้พวกเขาเห็นถึงความเข้าใจ คุณก็อาจนำพาพวกเขาออกจากความทุกข์เหล่านั้นได้นะ เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย พวกเขารู้สึกดีขึ้น ในขณะที่คุณไม่จำเป็นต้องรับมืออะไรกับพวกเขาเลย แม้ว่ามันจะฟังดูดี แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นได้ แต่อย่างไรก็ตาม จงจำไว้เสมอว่า สิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก มันจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ ถ้าเกิดเราไม่อนุญาตให้มันทำ เพราะจิตใจของคุณแข็งแกร่งกว่า แข็งแกร่งกว่ามาก จงอย่าลดความแข็งแกร่งของตัวเองลง เพื่อที่จะแลกมาด้วยความเจ็บปวดเลย ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ